ไม่ต้องรีรอเลย สวัสดีทุกผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม เหมือนฟรีรันนิ่งอะเกมเวกเตอร์ มันอ่านว่าเวกเตอร์นะ เกมเวกเตอร์ คือเกมน่าจะเกี่ยวกับฟรีรันนิ่งนั่นแหละ โอเค ผมขอเข้าไปเล่นเลยกันไม่พูดว่าทำเพลง เฮ้ยปลดล็อก skill สอง skill มาดูกัน ไปโดดไปเลย โอ้เซียนนะ โดดเซียนมากผมบอกแค่นั้นแหละ ก็ผมเซียนอะ โอ้ยผู้ลามตามมาแล้วเอ้ย เร็ว เร็วดิ โดนช็อตเร็ว เร็วขึ้นเร็ว ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้น กระโดดไป โอ้ลืมกดวิ่งลืมกดวิ่งเฮ้ย แต่ มาแล้วนะเรา warp มาที่ไหนไม่รู้ ที่รู้ผมไม่ได้เป็นคนกด warp มาแน่เลย เข้าไปเข้าไป โดดมาอ๋อเจ็บ ไป อันนี้ก็วิ่งเหมือนเดิม ไปมุดช่องให้เอง ตอนนี้น่าจะไม่พลาด skill 1 skill 2 skill 3ไม่ปลดล็อก โอเครอดอยู่ ผู้ล่ามันก็ช้าโอ้ยถึงประตูแล้วเนี่ยรอดชิวเออทำไมตันอ่ะ เอ้ยมันมาดึงเอ้ยขี้โกง มันขี้โกงผม